ปลาบูพี่ไอ้ายน่ะ
มากินข้าวน้ำกันจ้า
มาแล้วพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
กินข้าวทอง
เขาบอกว่าอย่าเอิ้นพี่น้อง
เดี๋ยวว่ามันพี่น้อง
เออเนี่ยกินพูดอ่ะ
เอิ้นไทยอื่นก็เจ้าว่า
เอาพี่ตาพี่ตาน้องเนาะ
คุณตำบักหุ่งบ่เผ็ด
กินเขาวกับต้มปลากับต้มไก่
เอาแบ่ง
แม่กลัวยายวัน
เอาเอาแบ่งตำบักหุ่ง
ข้าวกินข้าวกินข้าวเที่ยง
พี่เชฟบ้านพี่พี่มาข้างอ่ะ
ปลาปลาก็เลยต้มปลา
เอาแบ่งมาเดี๋ยวบ้านแบ่งมา
ต้มไก่กับมี
หมดแบ่งแบ่งมา
ความยังให้เขาสบาย
เกี่ยวห่อไว้กิน
ละ
บ่เอา
น้องมามาละ
อันนี้รู้จักปลาพูดเพราะบ่ปลาค
ปลาบูพี่ไอ้าย
ปลาครับ
มันก็ได้เนาะนั่งเอากัน
โอ้ยจะนั่งต้มปลา
ไปเขาก็สิไปเบิดตัวเขาสิไปเอาอันเคียง
สาอะไรมันมีหมองเขาบัด
เอาเอาบาดไม่ไหวไม่ตาย
เด็กนี่บัด
ไปแล้วเข้าไปม่วนเนาะ
บอกเจ้าเราบอกว่าเฮ็ดหยัง
เสียนอยู่ไหนมีบ่น้ำเสียนเอามา
มื้อใดล่ะ
มาหั่งน้องเสือ
โดนบ่ล่ะอาสุวรรณ
ทางนึง
ตาดิ
มื้อใด
เก้ามีหน้า
เขาว่าวันที่แปดว่าซั่น
ตาแดง
แปดมีหน้าว่าซั่น้
เกา
หัวเก่าเออกับแปดกับเก้าคือเก่าตัวเขาก็ต้องไปจะแปดตัว
บ่
เออ
ไปนอนขึ้นบุญติ
อ๋อคือ
บ่นอนขึ้นเจ้าสิไปท่านอยู่บ่
แม่นบ่
ห่วยจะว่ามันใกล้ซั่นบ่ยาย
ไปแห่แต่สาระกลางบ้านไป
เท่าทาง
ตั้งสาระกลางบ้าน
ครับครับ
มันบ่นี่ดอกเพียงพญายันไปนอน
อ่ะตัวก็ไปเบิดกว่าเฮียนบ่ได้
เอาไปเลี้ยงงัวนี่
เพียงพญายันนั่นมันมีหม่องนอนอยู่ดอก
เอาว่าไกลกันครับบ่
หาสิบโลพุ่นละตุจ้าจากเฮียนตุยันไปหาเขา
ผู้ใดก็อยากไป ผู้ใดก็อยากไป ผู้ใดสิเลี้ยงงัว
ของเราขายแม่เมื่อ
กินกับ
เอา
โอ้ยไปแม่วันเดียว
ไอ้ไหนก็สิบ่ได้ไปน้ำหมู่
กี่ตมไหม
บ้าบ้ามันจะไปหายทั้งเวที
เฮ้ยเขาเต้นดียังเนี่ย
เต้นมันก็บ่ฟังไฟฟังเพลงเขา
จ้างเขาเลี้ยงจักสองมื้
ย่างไผอะเขาเสือกไปขายแล้วตอนนู้นเจ้าเบิดติดบริเวณนี่
เนี่ย
เขาไม่ซัก
แต่จะได้เอารถตัด
ของไผนี่
อันงามๆของพญาศักดิ์จะนวลอันจีไล่ของข่อยเออ
มาโพดแท้นี่
งามๆของข่อยอันจีไล่ของข่อย
คุณบอกของเจ้า
เออจีไล่ไล่
ของมึง
ว้าเพราะว่าเบิดบริเวณนี่คนเจ้าของไผ
กูว่ามันของมึงเบิด
ว้าเนี่ย
พูดของแม่ย่าลงไปพูดอันนี้ของเจ้า
หน้าพอตุดีเลาะหน้าพอตุดี
อืมอันงามๆของเพิ่นจีไล่ของข่อย
ไปว่าที่ถาม เจ้าจะมือเจ้านี่ล่ะอ้อยเจ้าเบิด
หัวหน้าเราเป็นขี้
พ่อร้อยตันมาบูของข่อยสิบสองไรอะ
อืมเออ
ไม่ค่อยงาม
น้ำตอนอย่างมือ
ไฟยางเพิ่นขึ้นแดงค่ะแบบ
พวงใบ
วันนี้เราสิได้ดิ
มารับจ้างกรีดให้เพิ่นแน่ตุจ้า
เดี๋ยวบันสิกิด
กรีดยาง
เป็นไงครับไทยทิมแล้วบักเขินนี่มั้ยไทยทิมแล้ว
ข่อยข่อยยังเอาทิมเบิด